สวัสดีคุณลูกค้าและเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม ดิฉันเข้ามานั่งชิลๆในแปลงสนฉัตรหลังจากน้ำเข้าสวนนิดหน่อยนะคะ ทำให้ต้นสนฉัตรของเราสวยและต้นใหญ่ขึ้นนะคะแต่ราคาเราลดลงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเอา ลูกกล้าไปทำเป็นต้นใหญ่หรือไปเลี้ยงต่อเพื่อขายนะคะลองเข้ามาชมนะคะเห็นไหมคะเรามีจำนวนให้มากมายให้เลือกนะคะเห็นไหมคะคุณลูกค้า แล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาดอันนี้เป็นแปลง ลูกกล้าที่เข้ามาได้ประมาณ1 เดือนครึ่งแล้วนะคะ อันนี้เรามีให้ลูกค้าเข้ามาชมได้นะคะลองดูนะคะ มีเยอะนะ และแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงก็คือ เป็นลูกกล้า ซึ่งเรายังไม่ได้ลงถุงให้นะคะเห็นไหมคะคุณลูกค้าจำนวนเรามีเยอะแยะนะคะอันนี้เราจะลดราคาพิเศษนะคะแปลงนี้ซึ่งให้ลูกค้าเนี่ยไปลงถุงเองนะคะ เห็นไหมคะมีจำนวนมากมายเลยค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจลองเข้ามาในฟาร์มเราได้นะคะเราลดราคาพิเศษแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนกันตลอดมาค่ะขอบคุณค่ะ